ท่านเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ในตอนนี้ก็มาฟังกันเรื่องทานบารมีต่อไป นี่ก็หมายความว่าเรื่องทานนี่ถ้าจะพูดกันจริงๆมันก็จบยาก แต่ว่านี่เราฟังกันภายในวัดของเรา แล้วก็ฟังเพื่อการศึกษา การศึกษานี่ไม่ใช่แค่จำได้นะ ฟังกันเพื่อทำได้ด้วย แต่ว่าก่อนจะฟังเรื่องทานบารมี อันดับแรกอย่าลืมอารมณ์สกัดอบายภูมิไว้ก่อน อันนี้ต้องทำให้ได้ นั่นคือมีความคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย และความตายอาจจะตายวันนี้ก็ได้ เราจะยึดความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือยอมรับนับถือและปฏิบัติตามท่านไม่สงสัย ในความดี คิดว่าความดีถ้าปฏิบัติตามท่านเราต้องพ้นอบายภูมิแน่ แล้วก็ทรงศีลตามสภาพให้ปกติ ฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า หลังจากนั้นยามปกติคิดไว้เสมอว่าถ้าชีวิตนี้ตายเมื่อไหร่ ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักพระนิพพานดีแล้ว ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เอาจิตจับพระนิพพานไม่เป็นปกติไม่ยามว่าง ก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆจับนิพพานให้เป็นอารมณ์ อย่างนี้จิตใจเราจะเป็นสุขการให้ทานหวังความเป็นสุข วันก่อนไปพูดถึงเรื่องเบญจกาเศรษฐีที่ยาวเหยียด และวันนี้เราก็พูดถึงอานิสงส์ของทาน การให้ทานนี่อย่าลืมนะ ว่าใจยังไม่หนักแน่นพอคนที่เรายังไม่ชอบใจอย่าเพิ่งให้ ให้แต่คนที่เรารัก หรือคนที่เราไม่เกลียด ต่อไปถ้ากำลังใจสูงขึ้นจิตสบายมีเวขาดี มีเมตตาบารมีสูงก็ให้ไม่เลือก ให้เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์คือกิเลสของเรา กำลังใจในการให้ทานเนี่ยเป็นจาคานุสติก่อนที่จะคิดให้เป็นจาคานุสติ อันนี้อนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีประจำใจแล้วมันตกนรกไม่ได้ จะยกตัวอย่างมันก็ยาวเกินไป จะขอพูดถึงอานิสงส์การให้ทาน ที่สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัส ว่า สมัยพระพุทธกัสสปท่านเทศอย่างนี้ ท่านบอกว่าบุคคลใดให้ทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่ จะมีทรัพย์สมบัติมากจะเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ว่าขาดเพื่อน ขาดคนเป็นที่รัก มันก็โดดเดี่ยวแย่เหมือนกัน บุคคลผู้ใดดีแต่ชักชวนบุคคลอื่น แต่ว่าตนเองไม่ให้ทานท่านบอกว่าเกิดจากชาติตายจากชาตินี้ไปแล้ว ไปเกิดชาติใหม่ มีพรรคพวกมากแต่ยากจน บุคคลใดให้ทานด้วยตนเองด้วย แล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ตายจากชาตินี้ไปเกิดใหม่จะเป็นคนร่ำรวยมากด้วย แล้วก็ จะมีเพื่อนมีบริวารมีมิตรสหายมาก นี่เรียกว่ามีความสุข บุคคลใดไม่ให้ทานด้วยตนเองด้วย ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ตายจากชาตินี้ไปเกิดใหม่ จะไม่มีทรัพย์สมบัติเป็นคนยากจนเข็ญใจเป็นยาจกขอทาน แล้วขอก็ไม่ค่อยจะได้ไม่มีใครเขาอยากจะให้มีแต่คนเกลียด การให้ทานนี่ที่ก่อนจะถึงนิพพานเนี่ยเราต้องมีความสุขในทรัพย์สมบัติก่อน จะไปคิดว่าการให้ทานเป็นการกำจัดโลภะความโลภแล้วว่ามีผลน้อยๆแค่กามาวจรอันนี้ไม่ถูก ถ้าเราจะไปนิพพานนี่ถ้าก่อนจะถึงนิพพานที่เราลำบากมันไปยากจิตใจไม่สบาย ผมจะเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง เอา มันจะช้าก็ช้าจะจบอะไรก็ช่างก็เล่าสู่กันฟัง เพราะนี่มันเป็นเรื่องภายใน ถ้าเป็นคเศษที่จำหน่ายกับญาติโยมก็ลำบากหน่อยมันก็จะมีมาก แต่ก็ไม่เป็นไรคุยกันฟังสำหรับพวกเรามันจะกี่คเศษก็ช่าง ว่าในสมัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีคนคนหนึ่ง เขามาเกิด แต่คนคนนี้นะปรากฏในชาติก่อนๆเวลาบำเพ็ญบารมี ตัดทานบารมีออกจากใจ แต่ความจริงเขาก็ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครก็มีจาคานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ในจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้เขาไม่ได้ให้เป็นวัตถุแต่จิตเขาละความโลภ คือละความอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ที่ใครไม่ให้เขาได้ชอบทำเนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่อยากได้ แต่ว่าเขาไม่ให้ทาน ถือว่าทานังสกโสทานัง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานเป็นบันไดให้ไปเกิดบนสวรรค์เขาว่าต่ำไป เอาบุญที่เป็นปรมัตถบารมีดีกว่าคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ สองมีสมาธิตั้งมั่นเพราะระงับนิวรณ์ สามมีปัญญาแจ่มใสเพื่อการตัดกิเลส ก็เป็นการบังเอิญว่าชาตินั้นเขายังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาก็สงสัยว่าอาจจะเป็นเทวดาคนจนก็ได้ที่สมบัติอาจจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ ทีนี้ก็มากลับลงมาเกิดใหม่มาเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณี โสเพณีเวลานั้นเขาถือว่าเป็นตระกูลเป็นอาชีพหนึ่งเป็นสังคมสมาคมหนึ่ง เรื่องเขาว่า แต่ว่าโสเพณีนั้นเขาต้องการเฉพาะลูกผู้หญิง เขาไม่เหยียดหยามก็มาสมัยนี้ว่าโสเพณีเลวไม่ใช่อย่างนั้น เขาถือว่าโสเพณีก็เป็นตระกูลหนึ่งที่มีศักดิ์ศรี พอออกมาเป็นลูกผู้ชายเขาไม่ต้องการเขาก็เลยไปหมกป่าไว้ทิ้งไปให้ตาย เพราะสืบตระกูลเป็นโสเพณีไม่ได้เวลานั้นโสเพณีผู้ชายยังไม่มี ถ้าบังเอิญมีโสเพณีผู้ชายอย่างสมัยนี้บางประเทศก็จะหากินคล่องเหมือนกัน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของบุคคลแต่ละคน ก็รวมความว่าเขา เกิดมาไม่มีความสุขถูกปล่อยแต่เขาก็ไม่ตาย เขาไม่ตายเพราะอะไร เพราะว่า มีบุญรักษาเขาจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ เขาถูกหมกอยู่อย่างนั้นไม่ตายถูกแวดล้อมบริษัทรักษาไว้ <coughs> ตอนทั้งเป็นหนุ่มเดินไปเดินมาเดินเที่ยวไปก็ไม่มีอะไรจะกินแต่บุญรักษา เติบโตขึ้นมาได้โดยไม่ต้องกินอาหาร แต่มาวันหนึ่งก็เห็นพระเข้า เขาก็อยากจะบวช แต่ขอโทษข้ามไปหน่อย วันหนึ่งเดินเข้าไปชายป่าเห็นคนเขาเอาอะไรมาฝังไว้คือลูกเขาออกเอารกมาฝัง ก็แอบดูพอเข้าไปแล้วก็ย่องเอาไปขุดเห็นรกเด็ก เลยนำรกมากิน ในชีวิตเขาได้กินเท่านั้นอย่างเดียวอันนี้การขาดทานบารมี หลังจากนั้นก็เดินไปเดินมาเห็นพระท่านมีความสุข ก็เลยขอบวชพระพระอุปัชฌาย์ก็ให้บวช ในเมื่อบวชแล้วเวลาบิณฑบาตตอนเช้าพระใหม่ก็ต้องเดินข้างหลัง ตามระเบียบ ถ้าเดินตามอาวุโส ชาวบ้านใส่บาตรจากหน้าพอจะถึงองค์หลัง ข้าวหมดพอดี นี่อานิสงส์การไม่ให้ทาน ท่านก็เดือดร้อนไม่ได้กินข้าวอุปัชฌาย์ต้องแบ่งให้ ถึงอุปัชฌาย์จะแบ่งให้หาเองไม่ได้ใจมันก็ไม่สบาย วันที่สองท่านอุปัชฌาย์บอกว่าวันนี้เขาใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันนี้คุณเดินข้างหน้า ทุกคนใส่จะต้องถึงคุณ แต่ความจริงท่านอุปัชฌาย์เป็นพระอรหันต์ อย่างเลวก็อย่างต่ำก็ต้องเป็นวิชาสามหรือปัญญาหกแน่ พอรู้เรื่องในใจดีก็รู้กฎของกรรมดี ท่านต้องการให้พิสูจน์ผล ว่าคนไม่ให้ทานมันมีผลเป็นยังไง วันที่สองชาวบ้านบอกว่าวันนี้ใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันนี้รวมกันใส่จากหลังมาหาหน้า พอจะถึงองค์หน้าเข้าหมดพอดี แต่ความจริงเขาตั้งใจจะถึงแต่กฎของกรรมมันบันดาลให้ตักเผลอเข้าหมด วันที่สามอุปัชฌาย์บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันคุณยืนกลาง เขาจะใส่มาทางไหนมันพบทางนั้น เป็นอนุว่าท่านยืนกลางวันที่สามชาวบ้านบอกว่าวันต้นใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันที่สองใส่หลังไม่ถึงหน้าวันนี้เราแบ่งเป็นสองพวก ใส่จากข้างหน้ามาหนึ่งพวกใส่จากข้างหลังไปหนึ่งพวก เขาก็ทำตามนั้นปรากฏว่าทั้งสองพวกพอจะถึงองค์กลางข้าวหมดพอดี วันที่สี่ผู้ประชาบอกว่ายืนร้องฉันมันใส่แบบไหนถึงทั้งนั้น ในวันต่อมาเขาใส่บาตรตามระเบียบใส่บาตรที่หนึ่งเขาไม่เห็นบาตรที่สองไปใส่บาตรที่สาม วันต่อมาอุปัชฌาย์บอกว่าคุณยืนรองฉันถ้ามือจับบาตรไว้ เขาจึงเห็นบาตรของท่าน นี่การไม่ให้ทานถ้าบารมีไม่เต็มจริงๆถ้าไปโดนเขาแบบนี้ เราจะถูกความหิวทรมานขนาดไหน ถ้านั่นบังเอิญเป็นบารมีของท่านเต็มจะได้เป็นพระอรหันต์ ยังต้องถูกทรมานจิตใจแบบนั้นเมื่อท่านเห็นโทษเห็นทุกข์ในการเกิด อุปัชฌาย์แนะนำไม่ยาไม่นานนักท่านก็เป็นอรหันต์ เมื่อเป็นอรหันต์แล้วชาวบ้านก็เห็นบาตรว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว นี่การให้ทานมีความสำคัญอย่างนี้นะ จงอย่าคิดว่าเราต้องการพระนิพพานเราไม่ให้ทานจะเอาแต่เพราะศีลภาวนาอันนี้ไม่ได้ ท้องไม่อิ่มนี่มันภาวนาไม่ไหวมันจะตายเอาดีไม่ดีไม่เป็นโจร หรือไม่อย่างนั้นก็กลายเป็นบ้าเป็นหลังไปเป็นโรคสมสารไม่สมควร การให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะต้องให้ ถ้าบุญบารมีของเรายังไม่เต็มเพียงใดเราก็เอาละ เราก็จะต้องใช้ต้องกิน แต่ถ้าบุญบารมีเต็มเราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ อย่างตัวอย่างท่านศรีวลี ศรีวลีที่เรียกว่าพระฉิม ท่านพระศรีวลีนี้ชาติหนึ่งเป็นชาวป่า ถ้าวันนั้นเป็นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามพุทธกัสสป เทศบอกว่าบุคคลใดให้ทานด้วยตนเอง แล้วก็จะมีตายไปชาติหน้ามีโภคสมบัติมากแต่ไม่มีบริวารสมบัติตามที่เล่ามาแล้ว และบุคคลใดชักชวนบุคคลอื่น แต่ไม่ให้ทานเอง จะมีพวกมากแต่ก็ยากจน ให้ทานเองด้วยชวนบุคคลอื่นด้วยเกิดไปชาติหน้ามีเป็นคนรวยด้วยมีเพื่อนมากด้วย แล้วก็ให้ทานไม่ให้ทานด้วยตนเองด้วยไม่ชักชวนชาวบ้านเขาด้วย เกิดเป็นคนยาจกไม่มีคนคบหาสมาคมขอทานก็ยาก ชาวบ้านยังตั้งใจถวายทานกันอย่างหนัก มีทุกอย่างใจมีทุกอย่างแต่ไม่ขาดน้ำผึ้งสด หาเท่าไรก็ไม่ได้ต้องตั้งคนไว้ที่ประตูเมืองสี่ประตู ให้เงินไว้1 กหา 1,000 กหาปณะเท่ากับ 4,000 ตำลึงเท่ากับ 4,000 บาทสมัยนั้น บอกว่าถ้าใครนำผึ้งสดมานำรวงผึ้งสดมาให้ซื้อจาก1 กหาปณะ ไปถึง 1,000 กหาปณะ พอดีท่านศรีวลีเป็นชาวป่า ท่านจะมาหาเพื่อนในเมืองไม่มีอะไรติดมือมาก็เอาผึ้งมารวงหนึ่ง พอผู้นั้นเห็นเข้าก็ขอซื้อตั้งแต่1 ถึง 1,000 กหาปณะท่านก็ไม่ยอมขาย ท่านบอกว่าฉันจะไปให้เพื่อนท่านก็สงสัย ว่าผึ้งรวงนี้จริงๆราคามันไม่ถึงกหาปณะไม่ถึง1 กหาปณะ แต่เจ้าวันนี้ให้มากๆมันคุณจะสติไม่ดี หรืออาจจะมีเหตุใดเหตุหนึ่งเกิดขึ้นมีความจำเป็นจึงถามว่า ทำไมพวกท่านสติไม่ดีหรือไอ้ผึ้งรวงหนึ่งราคามันตั้ง1,000 กหาปณะใครเขาซื้อเขาขายกัน ราคามันไม่ถึง1 กหาปณะ เขาก็บอกว่าพวกเราจะทำบุญ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดไม่ขาดอยู่น้ำผึ้งสดอย่างเดียวเราต้องการมีทุกอย่าง ท่านก็เลยบอกว่าถ้าซื้อถ้าไม่ขายจะไปให้เพื่อน แต่ว่าท่านจะให้ฉันร่วมบุญด้วยฉันจะให้ คนนั้นก็ต้องวิ่งมาหาหัวหน้าหัวหน้าบอกเฮาะ ดีดีมาก ให้เขาร่วมบุญด้วย ท่านพระศรีวลีก็ให้เป็นการปิดรายการครบถ้วนพอดีว่าเขาขาดอย่างนั้นท่านปิดพอดีว่าปิดให้เต็ม หลังจากชาตินั้นมาแล้วท่านมาพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเกิดในชาตินี้ เมื่อเกิดในชาติหลังนี้ก็บอกท่านพระศรีวลีเนี่ย ไม่เคยมีโรคเลย โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยมีและเป็นพระที่มีลาภจริงๆจะไปไหนก็ตามคนก็ดีเทวดาก็ดีปรารภพระศรีวลีถ้าพระศรีวลีไปด้วยไม่มีคำว่าอดจะมีคำอุดมสมบูรณ์ แม้แต่เดินเข้าไปในป่าที่ไม่มีบ้าน ในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะไปเยี่ยมพระเรวัตในป่าไม้สแก ที่เป็นน้องภาษาริบุตรอายุ7 ปีเป็นพระอรหันต์เป็นสมิทายาน ลาเดินเข้าไป ตอนจะไปเจอถึงทางสองแพร่ง พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ทางไปหาพระเรวัตไปถึงไปทางไหนแต่ความจริงท่านทราบ พระอานนท์บอกว่าถ้าไปทางอ้อมทางนี้เดินทาง60 โยชน์ มีบ้านบิณฑบาตตลอด ทางนี้เป็นทางตรงเดินไป30 โยชน์ไม่มีบ้านใส่บาตร สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้ทรงตรัสถามว่าศรีวลีมาหรือเปล่าแต่ความจริงท่านรู้ว่ามา แต่ต้องการจะประกาศความดี พระอานนท์ก็กราบทูลว่ามาพระพุทธเจ้าค่ะ เราถ้าศรีวลีมาตถาคตจะไปทางตรง พอพระพุทธเจ้าตัดสินใจว่าจะไปทางตรงบรรดารุกขเทวดาและอากาศเทวดาทั้งหลาย ต่างคนต่างปรารภว่าเวลานี้ท่านหลวงพ่อศิวลีของเรามาในความจริงพระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็ไป พระพุทธเจ้าทรงเสด็จด้วย แต่เทวดาไม่ได้ปรารภถึงเลยปรารภเฉพาะท่านศิวลี นิรมิตเรือนแก้วคือติกุฏิเป็นที่พักวัดเป็นที่พักสำหรับพระ500 รูป เป็นเรือนแก้วไว้แต่ละโยชน์โยชน์หนึ่งโยชน์มีหนึ่งวัดหนึ่งโยชน์มีหนึ่งวัดสร้าง30 วัดคือ30 โยชน์ เมื่อพระพุทธเจ้าไปถึง วัดต่างๆ เขาก็แสดงตนเป็นคนธรรมดาแต่พระเจ้าพระอานนท์นั้นรู้ นิมนต์ให้พักวัดท่านก็พักตอนเช้าก็นำอาหารการบริโภคในมิตรเจ็ดจิตใจของเทวดาไม่ต้องหุง ถวายพระอิ่มหนำสำราญ แต่การที่เขามาถวายเนี่ยเขาปรารภพระศรีวลีว่าเราจะนำอาหารไปถวายหลวงพ่อศรีวลีของเรา เป็นอย่างนี้จนทั้งถึงสำนักของพระเรวัต นี่บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร และญาติโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟัง ก็เป็นอันว่าทานเนี่ยมีปัจจัยใหญ่ ท่านพระศรีวลีให้ทานน้อยรวงผึ้งรังเดียว ปิดรายการแต่ชาติหลังถ้ามีความอุดมสมบูรณ์ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์และจะปฏิบัติธรรมมันก็ดีทำอะไรมันก็ดีทุกอย่างมีการคล่องตัว รวมความมีความปรารถนาสมหวัง แม้แต่จิตใจคนบางประเภทก็ซื้อได้ แต่บางประเภทแล้วก็ซื้อใจเขาไม่ได้นะเงินนะ แต่บางประเภทเวลานี้ก็ฟุ่มเฟือยมากการซื้อได้เงินสะดวกอันนี้มีประโยชน์มาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณร จงสนใจในการให้ทานให้มาก เพราะว่าการให้ทานเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหวังเฉพาะความร่ำรวยอย่างเดียว เป็นปัจจัยของความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า การให้ทานเนี่ยมันจะขอพูดอานิสงส์ทานสักนิดหนึ่งเวลามันเหลือ5 นาที เรื่องอานิสงส์ทานในชาติปัจจุบัน เราจะเห็นได้ชัดๆจริงๆนั่นก็คือว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ หรือว่าคนผู้ให้มีโอกาสได้ให้ชื่นใจว่าเราได้ให้ทาน คนที่รับทานเขาก็รักบุคคลผู้รัก แต่ว่าบางคนนะ บางพวกจอมอกตัญญูไม่รู้คนเยอะเหมือนกันนะ อย่าลืมนะผมโดนมาแล้วโดนมาตลอดชีวิตให้แล้วมันก็กัดให้แล้วมันก็กัด แต่ผมก็ไม่ได้ผูกใจเจ็บ ผมถือว่าเป็นความชั่วของเขา ผมไม่ยอมชั่วด้วยไอ้ผมนั่นก็เลวอยู่แล้ว ถ้าจะไปโกรธเขาเข้ามันจะเลวมากขึ้นมันจะแบกไม่ไหว เอาแค่ความเลวที่มีอยู่มันก็เดินตุปัดตุเป๋ไปแล้ว เวลานี้ผมเดินตุปัดตุเป๋ตุเป๋ไม่เคยโกงทางว่ามันหนักความชั่ว ความชั่วมีเยอะมหาศาล แต่ว่าพวกนั้นเขากลั่นเขาแกล้งเขากินอิ่มเข้าไปแล้วคิดจะฆ่าผมคิดจะไล่ผมแล้วเขาชุมนุมก็เยอะแยะ เวลาที่พูดอยู่นี่ก็ยังมี ร้องเรียนไปที่ไหนไหนเป็นลงหนังสือพิมพ์ด่าบ้างฟ้องไปทุกระดับถึงต้องสำนักนายก เขาหาว่าคนผมโหดร้ายแต่ผมไม่ได้เคยแตะต้องอะไรเขาเลย แต่พวกนี้เป็นยังไง ได้ประโยชน์มากก็เลยคิดว่าถ้าผมไปเสียแล้ว เขาจะได้ประโยชน์นั้นจากผมหมายความว่า คนเขาจะมาหาเขาเขาจะร่ำรวยเขานึกว่าผมรวย ก่อสร้างต่างๆนะญาติโยมท่านให้สร้างญาติโยมท่านให้เก็บ แต่จริงๆการก่อสร้างนี่เหน็ดเหนื่อยมันก็หนักใจหนักกาย แต่เพื่อความดีของญาติโยมผมไม่เหนื่อยไม่หนัก ผมปลื้มใจ เพราะญาติโยมทำยำความดีทุกคนเขาจะพ้นทุกข์กัน แล้วเราจะกักให้เขาอยู่ในแดนความทุกข์เพื่อทำไมต้องสนับสนุน ตามที่พระเจ้าสนับสนุนแบบไหนเราทำกันแบบนั้น นี่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน ต้องจำไว้ว่าการให้ทาน มันก็มีการสะดุดแบบนี้แต่เราจงอย่าคิด คิดอย่างเดียว ว่าจิตใจของเราเป็นสุข สุขเพราะการเกื้อกูลกับเพื่อน ในเมื่อเราให้เขาถ้ามีคนรักไอ้คนรักเราจะมากๆมันก็มีไม่ใช่เลวคนเลวมันน้อยกว่าคนดี ให้ทานทุกคนจะรู้คืนคุณคนไม่มีแต่เราจะไปคิด คิดอย่างเดียวคิดหนึ่งให้ทานเพื่อเป็นการสงเคราะห์ เรามีน้อยเราให้น้อยเรามีมากให้มากให้พอควรอย่าให้เกินพอดีอย่าให้เบียดเบียนตนเอง อย่าถึงกับตัวมีความทุกข์ ผลเรื่องการให้ทานจริงๆมันก็มีประโยชน์ใหญ่ไปที่ไหนมีแต่คนรู้จักแต่ความจริงเราไม่รู้จักจำเขาไม่ได้หรอก จำเขาไม่ได้จริงๆอย่าพูดท่านก็เคยไปกับผม ไปถมญาติโยมก็มาหากันไปถึง หลวงพ่อหลวงปู่หลวงหน้า ผมก็มองหน้าผมจำไม่ได้ แต่ว่าท่านมาด้วยความดีผมก็ปลื้มใจผมก็ดีใจ บางคราวท่านมากันมากไปที่บางแห่ง จนกระทั่งผมฉันข้าวไม่ได้ ฉันข้าวไม่ได้ไม่ใช่ญาติโยมจะมากวนใจผมผมปลื้มใจในความดีของญาติโยม นี่แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายการให้ทานเนี่ย ชาติปัจจุบันเราก็มีความสุขมาก ทั้งนี้เพราะอะไรมีคนเขาก็ สนใจเรามากประคับประคองเรามากป้องกันอันตรายให้ แต่อันตรายถ้ามันจะเกิดจากกฎของกรรมก็อย่าไปโทษว่าทานไม่ช่วยนะ คิดไว้เสมอว่ากรรมที่เราทำไว้ในชาติก่อนมันตามมาเล่นงานเรา ยังไงก็ช่างมันชาตินี้ทำหนีมันไปให้ได้อันดับแรกเอาทานบารมีเข้าชนกับมันก่อน เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีพอมีความสุข คนที่เขาดีมีความกตัญญูรู้คุณเขาก็ให้การประคบประหงมเราให้ความสนิทสนมกับเรา เป็นที่รักของเราเราก็ชื่นใจมีความสุข เว้นไว้แต่คนจังไรที่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณ เขามีความทุกข์ปล่อยเขาทุกข์ไปฝ่ายเดียวเราจะทุกข์กับเขา ถ้ากำลังใจของเราอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นทานที่มีกำลังยิ่งใหญ่ ชาตินี้มีความสุขชาติหน้าจะสุขยิ่งไปกว่านี้ ถ้าบังเอิญบารมีของเรายังไม่ถึงที่สุดในชาตินี้ก็อาจจะไปจบในชาติหน้าอย่างท่านเมนกาเศรษฐีกับคณะก็ได้ เราเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ผมพูดมาตั้ง25 นาที รวมทั้งทำวัดสวดมนต์ด้วย ก็30 นาทีจะเสกไปแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่เพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านและญาติโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี